อาโมริมแตะเบรกแม่ยกชอจะใช้ต้องชัวร์รูเบน อาโมริมเฮดโค้ชแมนยูไนเต็ดปรามเหล่าแฟนๆของแบ็กซ้ายลุคชอว่าอย่าเพิ่งกดดันให้นักเตะลงสนามเนื่องจากร้างแมตช์ไปนานเกิดสุ่ม 4 สุ่ม 5 ใช้งานอาจอาการทรุด ชอเจ็บกล้ามเนื้อซ้ำหลังกลับมาลงสนามได้ 3 นัดในยุคของอาโมริมฐานะสำรองทั้งหมดแม้ปรากฏตัวฝึกกลางแจ้งอีกครั้งเมื่อกลางสัปดาห์ แต่ก็ยังพลาดเกมยูโรปาลีกปราบ FC สเตอัวบูคาเรสต์ 2-0 ถึงโรมาเนีย จนถึงเกมที่ต้องเปิดบ้านพบคริสตัลพาเลส 2 กุมภาทางกุนซือวัย 40 ปี ก็ไม่อยากเสี่ยงใช้งานดาวเตะผู้ดี มันยังต้องอาศัยเวลาอีกสักนิดอาโมริมกล่าวกับ MUTV ผมคิดว่าเขายังจำเป็นต้องซ้อมให้มากขึ้น ใช้เวลาร่วมกับทีมเมทมากขึ้นทำอะไรง่ายๆอย่างเป็นปกติ หรือเกมโต๊ะเล็กไม่ใช่แค่แยกฝึกลำพัง เขายังต้องซ้อมในแบบฝึกที่ต่างจากคนอื่นๆ ก็ไว้เมื่อเรากลับจากโรมวาเนียเขาก็ค่อยได้มาซ้อมกลุ่มอีกที เมื่อไหร่ที่ผมเห็นว่าเป็นโมงยามอันเหมาะสม หมอนั่นจะได้เวลาลงสนามเคาะสนิม กลุ่มเจ็บยังหน้าเดิมเมสันเมาท์ วิกเตอร์ลินเดเลิฟส่วนมาร์กัสแรดฟอร์ดไม่อยู่ในแผนใช้งาน